การที่คนมันจะมาแบบเสียเงินกับอะไรเพื่อบันเทิงจรรโลงใจแบบมีเงินมาเปย์ให้กับอะไรเพื่อที่จะมาจรรโลงตัวเองอะเขาก็ต้องรอดก่อนเรารู้สึกว่ามันก็อาจจะต้องไปควบคู่กันอะเราคงตอบไม่ได้หรอกว่าแบบ อีกนานไหมที่แบบมันจะเกิดขึ้นเพราะว่านโยบายอะไรเราก็เปลี่ยนแปลงวันต่อวันเรารู้สึกว่าถ้าเราค่อยๆนึกภาพไหมค่อยๆทำไปแล้ววันใดที่เรารู้สึกว่าแบบสังคมไทยอยู่ในยุคที่คนเขาพอจะมีเลี้ยงตัวเองแล้วเผื่อแผ่มาในจุดนี้แล้วเราเป็น choice หนึ่งของเขาอะพี่มาถึงวันนั้นอะมันก็จำเกิดนะคือตอนนี้มันก็มีอยู่ แต่ว่าคนที่ดูทุกวันเนี่ยก็คือแบบไม่กินข้าว <laughs> มาดูนึกออกไหมก็เลยรู้สึกว่าต้องไปด้วยกัน วันใดที่อย่างแรกมันได้ <laughs> เราก็น่าจะดีขึ้น ตอนนั้นอยู่ม.5 เลยก็ไปเรียนแลกเปลี่ยนแล้วพอมาเรียนป.ตรีมันก็แบบมาเรียนละครมันก็มีบรอดเวย์มีอะไรอย่างเงี้ยป่ะอาจารย์ก็แบบว่าจบมาจากเมืองนอกมาจากนิวยอร์กพอ นึกว่าอยากเรียนป.โทว่ะอะไรเงี้ยเราไปสอบก็นึกถึงแต่อเมริกานิวยอร์กอะไรเงี้ยคืออาจารย์จบจาก Actor Studio เราก็แบบว่าอยากจะไปเรียนที่ที่อาจารย์จบมาหรืออะไรเงี้ยนึกภาพไหมก็เลยตัดสินใจแบบไปออดิชั่นที่อเมริกานึกแต่พอไปอย่างเงี้ยคือแบบโหยากมากเพราะว่าแบบนิดเดียวเขาก็รู้แล้วว่าไม่ใช่อ่ะ เพราะว่ามันมีคนที่หน้าเหมือนเราอ่ะแล้วพูดชัดแจ๋วเลยเพราะว่าเป็น Asian American แล้วคือเขาจะเอาคนพูดไม่ชัดมาทำไมแล้วก็เลยแบบก็ฝึกฝึกฝึกหนักมากร้องไห้ทุกวันเลยค่ะน้องพอตัดสินใจว่าขอลองนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบว่า OPT ปีนึงอยู่ไปปีนึงแล้วก็เริ่มสร้างสร้างสร้างพอมันสร้างขึ้นมามันก็มีความ sunk cost น้องนึกภาพออกไหมคะว่าแบบเหมือนเราก็เดินลุยเลื่อนมาไกลขนาดนี้แล้วมันก็เหมือนแบบว่างั้นก็อยู่ต่อไปทำต่อไปอะไรเงี้ย คืออย่างเรื่อง stand up พี่ว่ายังไงที่นู่นก็มีโอกาสมากกว่านะมันจริงจังอ่ะมันมีความแบบไปทัวร์ไปอะไรเงี้ยคือบางคนเราไม่เคยเห็นเลยนะแต่เขาก็ดังของเขาอยู่นะคือเขาก็มีทัวร์มีแฟนคลับมีอะไรคือแบบมันมีทางอะ ในขณะที่อันเนี้ยมันเหมือนมันก้าวกระโดดอะนึกภาพออกปะมันมีเหมือนแบบเอามีกลุ่มยืนเดี่ยวนะแล้วก็มีพี่โน้ส อุดมแต้พานิชเข้าใจปะคือมันเหมือนกับว่ามันระหว่างทางเนี่ยมันมีแบบมีมะกลุ่มแบบมีโชว์ไหนที่จะ stand up ไปทัวร์ตามจังหวัดต่างๆคือมันยังไม่มีขนาดนั้นปะมันเหมือนแบบคนก็ไม่รู้ว่าจะเอา ตลกไปทำอะไรอะคือว่าเอาตลกมันก็ไปอยู่ในคาเฟ่หรือว่ามันก็ไปทำคลิป TikTok คือเรารู้สึกว่ามันอาจจะยังเป็นอะไรที่ต้องสร้างเนอะคืออันเนี้ยคนทำไม่สำคัญเท่าคนดูนะถ้ามันมีคนดูอะยังไงมันก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้มีคนทำเยอะมากแต่ว่ากลุ่มคนดูก็ยังส่วนมากก็ยังอัดยายซื้อขนมยายกันอยู่บ้างอะมันก็ยากเหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปในแนวไหนถึงจะเติบโตได้เนอะแต่ว่าแบบ ก็เนี่ยแหละค่ะเมืองไทยก็เลยต้องการ Art Management <laughs> ที่จะมีคนมาจัดการเรื่องนี้สักที support คนดูค่ะ ให้คนดูมันมาดูให้ได้ ไปพาคนดูให้มันมาดูให้ได้ให้มันดูฟรีก็ได้แต่ว่าเราต้องได้ตังค์หน่อยนะคือตอนนี้เอาเงินไป support artist artist ก็ทำงานแล้วยังไงแล้วมันไม่มีใครดู คือ artist มีเงินอยู่ได้ปานกลางแล้วมันไม่มีคนดูมันไม่สร้างฐานคนดูมันก็ไม่รอดถ้ามีเงินก็เอาไป spon เอามาให้หมดอีเด็กมัธยมเด็กมหาลัยม.ปลายอะไรเอามาให้หมด สร้างมันตั้งแต่มันยังเด็กๆนี่แหละให้มันรู้จักว่ามันคืออะไรให้รู้จักว่ามันมีสิ่งนี้นะออกมาจากบ้านแล้วมาดูมาจอยเราทำได้โตมา choice นี้มันเป็น choice ที่เราทำงานตรงนี้ได้